ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด ฝันว่า ได้หวีผมเจ้าของ หรือตนเอง เพิ่นว่า หากหญิงชายใด ฝันเวลา ตอนกลางวัน คุณอาจ สิมีเคราะห์ ถ้าหากว่า ฝันตอนกลางคืน เพิ่นว่า คนรักของคุณ อาจสิมีการนอกใจ ก็เป็นไปได้ หรือว่า คนในครอบครัว อาจสิมีการ เจ็บไข้ได้ป่วย เล็กๆน้อยๆ เลขมงคล ช่วงนี้ บ่ควร สิเสี่ยงโชคลาภ